เราอย่าสร้างกรรมใหม่เพิ่มอีกเลย คิดเสียว่าสงสารกายหยาบผู้รับกรรม ธาตุทั้งสี่มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ใจเป็นผู้สั่งมันทำมันก็ทำ กรรมจึงตกอยู่ที่กาย ใจก็แบกกรรมไปต่อ ต่อไปอีกภพอีกชาติอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กายใหม่เกิดก็เกิดมาเสพกรรมอย่างนี้ร่ำไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของของเรา ความจริงแล้ว เปล่าเลยทั้งนั้น ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์อมนุษย์และเทวดาเสมอ เมื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดา ก็ไม่มีอะไรมาทำให้ทุกข์ได้อีก ทำในสิ่งที่ดี แล้วสิ่งที่ดีนั่นแหละ จะย้อนกลับมาหาเราเอง จิตที่บริสุทธิ์จะไม่มีทางขัดกันหรือเถียงกัน เพราะว่ามันบริสุทธิ์แล้วจะเอาอะไรมาขัดจะเอาอะไรมาเถียงกันเล่า ชีวิตแท้ๆนั้นต้องมีการสลัดออกตลอดเวลา ยิ่งสลัดออกยิ่งไม่มีอะไร ก็ยิ่งเบาสบายเท่านั้น มีแต่รู้ล้วนๆมีการให้เปี่ยมด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ เรามีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ก็นับว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่าแล้ว สำหรับชีวิตที่เกิดมาเพื่อแสวงหาพระนิพพาน หรือเกิดมาเพื่อสร้างบารมี นิพพานนี้ใจจะต้อง